เมื่อเทคโนโลยีเข้ามาเปลี่ยนโลก เทศบาลก็พร้อมที่จะพัฒนาบริการตามความต้องการของประชาชนที่มากขึ้น สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
สะดวก รวดเร็ว
ทันสมัย
มีประสิทธิภาพ
ปลอดภัย
ไร้ข้อจำกัด
นิคมพัฒนา Smart Solution Service ระบบท้องถิ่น Digital นวัตกรรมที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนิคมพัฒนา ให้เข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เหมือนยกเทศบาลมาไว้ใกล้แค่ปลายนิ้ว ซึ่งประกอบด้วย 5 ระบบ ได้แก่ 1. ศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service 2. ระบบขออนุญาตก่อสร้างสำหรับพื้นที่ไม่เกิน 150 ตารางเมตร 3. ระบบหนังสือรับรองการแจ้งจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร และสถานที่สะสมอาหารสำหรับพื้นที่ไม่เกิน 200 ตารางเมตร 4. ระบบชำระค่าธรรมเนียมขยะ 5. ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งปัจจุบันได้เริ่มดำเนินการแล้วเพื่อยกระดับการดำรงชีวิตอย่างอัจฉริยะ Smart Governance and Smart Living ของพี่น้องชาวนิคมพัฒนา ระบบที่ 1 ศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service ซึ่งเป็นศูนย์กลางการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์อย่างเบ็ดเสร็จในจุดเดียว ลดขั้นตอนการติดต่อประสานงานที่ซับซ้อนให้ง่ายยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถดำเนินการแจ้งเรื่องผ่านระบบท้องถิ่น Digital ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถดำเนินการผ่านระบบได้ สามารถติดตามผลสถานะการทำงานได้ทุกขั้นตอนการดำเนินงาน 2. ระบบการขออนุญาตก่อสร้าง ซึ่งสามารถดำเนินการยื่นเอกสารผ่านระบบในกรณีพื้นที่ก่อสร้างไม่เกิน 150 ตารางเมตร สามารถชำระเงินและดาวน์โหลดใบอนุญาตผ่านระบบ 3. ระบบการขอหนังสือรับรองการแจ้งจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหาร และสถานที่สะสมอาหารสำหรับพื้นที่ไม่เกิน 200 ตารางเมตร ลดขั้นตอนการทำงาน เพิ่มความรวดเร็วให้มากยิ่งขึ้น ตรวจสอบและติดตามในระบบได้ 4. ระบบชำระค่าธรรมเนียมขยะ ลดขั้นตอนการเดินทาง สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา
กับผมนายอาจิน อ่ำพุทธในฐานะนายกเทศมนตรีได้นำระบบท้องถิ่น Digital มาปรับปรุงประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนจำนวน 5 ระบบ เราต้องการทำให้มีความทันสมัย และทำให้ชีวิตของประชาชนง่ายขึ้นด้วยระบบท้องถิ่น Digital ขอบคุณครับ
ระบบท้องถิ่น Digital นี้นะคะ ได้สร้างความสะดวกสบายให้กับเรามาก เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เมื่อเราจะยื่นเรื่องขอใบอนุญาต เราต้องเดินทางไปที่เทศบาลด้วยตัวเอง แต่เมื่อมีระบบนี้ขึ้นมาทำให้เราประหยัดน้ำมันประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้นนะคะ ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลนะคะ ที่มีวิสัยทัศน์นำระบบนี้มาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ
นอกเหนือจากความสะดวกรวดเร็วของพี่น้องประชาชน ระบบท้องถิ่น Digital ยังทำให้การทำงานภายในของเทศบาลตำบลนิคมพัฒนา สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ด้วยระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ในสำนักงาน ช่วยลดการใช้กระดาษที่เกินความจำเป็นได้อีกด้วย แถมยังลดปัญหาการทำงานที่ล่าช้า หรือความผิดพลาดที่เกิดจากเอกสารสูญหาย แก้ปัญหาการจัดเก็บเอกสาร สามารถกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงเอกสารได้ เพื่อความปลอดภัยในข้อมูล ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์จะช่วยทำให้การสื่อสารภายในองค์กร มีความสะดวกรวดเร็ว ลดขั้นตอนการสื่อสาร สามารถกระจายงานได้อย่างทั่วถึง ทำให้การดำเนินงานแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที มีประสิทธิภาพ ด้วยการดำเนินงานที่เข้าใจถึงพี่น้องประชาชนของเทศบาลตำบลนิคมพัฒนา ระบบท้องถิ่น Digital จึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยแก้ไขปัญหาของเจ้าหน้าที่ รวมถึงอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน เพื่อปรับรูปแบบการทำงานในยุค Digital พัฒนาไปสู่การเป็น Smart Office ต่อไป